ในขณะที่แม่ทัพภาคที่ 2 เองไปบินสำรวจดูพื้นที่แม่น้ำมูลที่ไหลท่วมชุมชนสองฝั่งแม่น้ำในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเพื่อวางแผนในการบริหารจัดการรับมือกับพายุโนรูที่กำลังจะพัดเข้าสู่ภาคอีสานตอนล่างค่ะ พลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมกำลังสังกัดกองพลทหารราบที่ 6 บินสำรวจดูพื้นที่แม่น้ำมูลที่ไหลท่วมชุมชนสองฝั่งแม่น้ำในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อวางแผนบริหารจัดการรับมือกับพายุโนรูที่กำลังจะพัดเข้าสู่ภาคอีสานตอนล่างโดยให้กำลังพลทุกกองพันจัดกำลังเตรียมพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชนทั้งรถบรรทุกยกสูงเรือท้องแบนเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อจัดกำลังออกสนับสนุนให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมจากกำลังพลที่ออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทั้งในเขตอำเภอเมืองอำเภอวารินชำราบอำเภอสว่างวีระวงศ์และอำเภอพิบูลมังสาหารเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินจากอิทธิพลของพายุโนรูโดยเน้นเข้าเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้หญิงและเด็กที่หน่วยงานอื่นเข้าถึงลำบากเพื่อนำมาพักอาศัยในพื้นที่ปลอดภัยและให้โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จัดแพทย์พยาบาลออกดูแลอาการเจ็บป่วยผู้อพยพจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ จากนั้นได้เข้าเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุที่ทหารลำเลียงมาพักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวพร้อมมอบถุงยางชีพแล้วก็ยาสามัญใช้รักษาโรคที่มากับน้ำล่องเรือพูดคุยสอบถามสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่ยังพักอาศัยอยู่บนชั้น2ของบ้านที่ถูกน้ำท่วมโดยยังไม่ยอมอพยพออกจากบ้าน ซึ่งแม่ทัพภาคที่ 2 ระบุกับชาวบ้านว่านำความห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารบกมาให้พร้อมให้หมายเลขโทรศัพท์ของหน่วยกำลังพลในพื้นที่หากต้องการอพยพออกมาสามารถโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ยังพักอยู่ในบ้านในขณะนี้ค่ะ